จะจำลองตัวเองนะคะ เป็นลูกค้าที่สั่งของโค้ชทรายไป
โอเคพนักงานส่งของค่าตัวแพงมากเลยนะคะพนักงานคนนี้นะคะ เปิดมาให้ดูเลย
นะคะเซต A ก็จะเป็นแนวนี้
สวัสดีค่ะ คุณเก๋หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
โค้ชทรายนะคะ อยากลดกี่โลคะเป้าหมายณตอนนี้
ตอนนี้นะคะ เอาจริงๆ อยากลดอีกสัก 4 โลนะคะ เดือนหนึ่งนี่พอจะเป็นไปได้ไหมคะโค้ช
4 โล สบายมากโค้ชเก๋อยากจะกินรสไหนก่อนคะที่ชอบ
ชอบช็อกโกแลตเข้มๆค่ะโค้ช
งั้นเอาหยิบช็อกโกแลตขึ้นมา
โอเคค่ะ
เขย่าก่อนเปิดเลยนะคะ
ฮะเขย่าเลยเหรอคะ
เขย่าเลยค่ะเขย่าก่อนเปิดจะทำให้ shake ฟูตัวขึ้นนะคะแล้วงั้น
โอ้ยังนี่ค่ะช้อน
ช้อนอยู่ในกระปุก
โอเคค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
แล้วก็นี่เลย
ค่ะ
ใส่น้ำเย็นลงไปก่อนนะคะไม่ fix ว่าต้อง300ก็300มันกำลังอร่อยแล้วก็ใส่โปรตีน shake นะคะ 2ช้อนเลยช็อกโกแลตนะคะ
ค่ะ สองช้อน
สองช้อนสองช้อนไปเลยช้อนนะคะเอาแบบพอดีพอดีนะคะ
มาเราจะให้อร่อยคุณต้อง shake แบบสวยๆนะคะแบบบาร์เทนดี้นะคะไม่งั้นเค้กมันจะไม่อร่อยนะคะคุณ
อ๋ออย่างนั้นเลยนะคะ อย่างนั้นเลยนะคะ
แน่นอนนะคะอันนี้
โอ้โห ถ้าเช็คนี่ดีดดิ้นมากนะคะ
นี้เลยนะคะ
ดิฉันเหมือนย้อนวัยค่ะ
ยังไงคะ
เหมือนกินประมาณโอวัลตินเย็นเลยค่ะ
โอ
อร่อยมากค่ะ
้
โอวัลตินโรงเรียนค่ะ
รส
กินแก้วหนึ่งนี่จุกเลยนะคะ เพราะว่าตัวเชคของเราเนี่ย มันเท่ากับเทียบเท่าอาหารหนึ่งมื้อเลย